จะเลือกชักโครกทั้งทีเลือกให้ดีไปเลยได้ไหม
เลือกรุ่นที่ทำความสะอาดง่ายค่ะ เพราะว่าขอบโถชอบมีคราบสกปรกทำความสะอาดยากมาก
กดแล้วชำระล้างสะอาดหมดจด ไม่ต้องกดซ้ำครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับเพจผู้รับเหมาผู้ซื่อสัตย์ผมวิศวกรวินพิรัตน์พลธีรเสถียรวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกซื้อสุขภัณฑ์ให้มันโดนใจแล้วก็ใช้งานได้เป็นระยะเวลายาวนานเลยนะครับ ปัญหาเรื่องของการเลือกสุขภัณฑ์ส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากการที่เราได้เห็นตัวโชว์ไม่ค่อยได้ใช้งานจริงใช่ไหมพอเวลาเราซื้อมาเนี่ยติดตั้งจริงปรากฏว่ามันไม่ชอบใจแล้วก็คืนก็คืนไม่ได้อีกนะครับดังนั้นเนี่ยผมเลยอยากจะทำเป็นคลิปมามาคุยกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยแนวทางในการเลือกใช้เนี่ยควรจะดูอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับการก่อสร้างหรือเทคนิคดีๆให้กดไลค์และกด See First บนช่องทาง Facebook ส่วนช่องทาง YouTube ให้กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเราแล้วเจอกันนะครับ สำหรับปัญหาการใช้งานจากชักโครกนะครับโดยทั่วไปนะครับเกิดจากสองสาเหตุก็คือ สาเหตุแรกนะครับที่บอกว่าเกิดจากการติดตั้งที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับปัญหาที่เกิดกันบ่อยๆก็คือเช่นส้วมตันบ่อยนะครับอาจจะเกิดจากเรียกว่าท่อมันมีขนาดเล็กเกินไปหรือว่าไม่ได้ slope เอียงตามที่ควรจะเป็นนะครับทำให้น้ำมันไหลผ่านได้ไม่ดีหรือการติดตั้งไประยะเวลาสักพักหนึ่งพอเวลา ยางลูกยางเนี่ยมันเสื่อมมันก็จะทำให้น้ำเนี่ยมันรั่วบริเวณที่หม้อพักน้ำลงมาได้นะครับหรือกรณีที่มีกลิ่นนะครับบางคนเนี่ยใช้งานไปแล้วทำไมห้องส้วมเหม็นอาจจะเกิดจากการที่ช่างเนี่ยเดินท่อไว้ไม่ได้ตามระยะที่ต้องการนะครับออกจากผนังเนี่ยปกติโดยทั่วไปก็จะเป็นระยะประมาณ สามสิบจุดห้า เซนเนี่ยอาจจะทำขาดทำเกินไปทำให้ติดตั้งอุปกรณ์กันกลิ่นได้ไม่ได้ตามมาตรฐานตรงนี้ก็ควรจะเลือกช่างที่มีความชำนาญมีประสบการณ์นะครับมาเดินท่อแล้วก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ของเราครับ สำหรับปัญหาต่อมานะครับที่เจอกันบ่อยก็คือเกิดจากการที่ออกแบบผลิตภัณฑ์มาแล้วมันไม่ตอบโจทย์การใช้งานของเรานะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาเราใช้งานเนี่ยกดไปปุ๊บน้ำมันไหลเอื่อยเหลือเกินนะครับกว่าจะหมดเนี่ยมันค่อนข้างนานหรือบางทีพวกสิ่งปฏิกูลเนี่ยมันไหลออกไม่หมดด้วยก็ทำให้เราต้องกดซ้ำเสียเวลานะครับ การแก้ปัญหาแบบนี้ก็คือหาสุขภัณฑ์ที่มันตอบโจทย์การใช้งานใช้งานได้จริงแล้วก็ไม่จุกจิกกวนใจเรานะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาสุขภัณฑ์ไปติดตั้งที่บ้านนะครับผมแนะนำ KOHLER Revolution สามร้อยหกสิบ ที่เขามาพร้อมระบบชำระล้างแบบหนักเร็วและหมดจดในเรื่องของการกดชำระล้างนะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับเวลากดแต่ละครั้งเนี่ยน้ำมันจะออกมาจากวาล์วน้ำขนาดใหญ่นะครับและภายในโถเองก็จะมีรูเจ็ตช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการชำระให้ได้อย่างหมดจดและก็ทั่วถึงนะครับตัวโถเองเนี่ยเขาจะมี flush valve ดีไซน์พิเศษนะครับช่วยให้การปล่อยน้ำเนี่ยมันทำได้อย่างรวดเร็วนะครับชำระล้างแค่ภายใน ห้า วินาทีเท่านั้นเองและนอกเหนือจากนี้นะครับเรื่องของการดีไซน์เนี่ยเขาดีไซน์มาเป็นโถไร้ขอบนะครับพอเวลามันเจอกับน้ำวนที่มันเรียกว่าทรงพลังแล้วเนี่ยมันก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการชำระให้เข้าถึงขอบโถด้านในนะครับทำให้เวลาเรา พวกชำระสิ่งปฏิกูลแบบเบาๆเนี่ยมันก็ทำได้สะอาดหมดจดเลยทีเดียวนะครับสำหรับการกดประหยัดน้ำนะครับกดเนี่ยมันจะมี สอง แบบนะครับก็คือ สอง ระดับอยู่ที่ สาม ลิตรกับ สี่จุดแปด ลิตรเท่านั้นเอง โถสุขภัณฑ์ KOHLER Revolution สามร้อยหกสิบ เขาจะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับก็คือ Family Care สามารถเลือกเป็นแบบโถสุขภัณฑ์ชิ้นเดียวหรือ สอง ชิ้นก็ได้ กับ Brasen หรือ Modern Life จะเป็นโถสุขภัณฑ์แบบชิ้นเดียวสำหรับใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้ KOHLER เขามีจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับสำหรับ KOHLER Revolution สามร้อยหกสิบ ทั้ง สี่ รุ่น สามารถไปที่ร้านค้า KOHLER ทุกสาขา หรือแม้กระทั่งร้านค้าออนไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องทางการจัดจำหน่ายไว้ใต้โพสต์นี้นะครับสำหรับวันนี้ผมวิศวกรวินพิรัตน์พลธีรเสถียรขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ